วันนี้นะคะมาทำเมนูสุขภาพ ได้เส้นแก้ว เส้นเล็กมาจากแมคโครนะ สุขภาพยังไงก็คือกินเส้นแก้วแคลอรี่ต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันนะคะ กุ้งก็จะใช้ เส้นแก้วเนี่ยแทนแป้งเนาะ แทนก็วันมื้อนี้ก็จะไม่กินข้าวค่ะ ดูแลตัวเองเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ซื้ออาหารก็จะอ่าน ตรงข้อมูลโภชนาการมาก มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ มีโซเดียมสูงหน่อยแต่มีใยอาหาร 25 กรัม เดี๋ยวมาทำกันค่ะ วันนี้กุ้งก็จะผัดเส้นแก้วใส่หมูใส่หน่อไม้นะคะ เป็นแบบรสชาติแซ่บๆ แล้วก็เดี๋ยวเอากะเพราหน้าบ้าน มาตัดใส่ด้วยมีกะเพรามะกรูดหน้าบ้านทำกินง่ายๆนะคะ เป็นอาหารจานเดียว กระเทียมแล้วก็กุ้งพักหลังกุ้งชอบใช้พริกแห้งนะคะ มันเผ็ดแซ่บดี ผัดด้วยพริกแห้ง ไม่ค่อยได้ใช้พริกสด เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าวบ่อย ก็เลยว่าพริกแห้งเนี่ยเก็บได้นานด้วย แล้วพอผัดแล้วกุ้งรู้สึกว่า รสชาติมันอร่อยดีค่ะ ก็เครื่องปรุงนะคะ กุ้งก็เตรียมเรียบร้อย วันนี้จะผัดใส่หน่อไม้ค่ะ ได้หน่อไม้มาแล้วก็น้ำตาลเนี่ยกุ้งใช้น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยนะคะ อันนี้ซื้อในเพจ Facebook แล้วก็มี เส้นแก้วค่ะ แล้วก็มีโปรตีนจากไก่จากหมูนะคะ พอดีในตู้เย็นมี2อย่างก็ใส่2อย่างเลย เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ วันนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งนะ ใครรักสุขภาพก็ลองซื้อมาไว้ติดครัวค่ะ ใช้น้ำมันหมูนะคะ มันหมูที่กุ้งเจียวเก็บไว้ พักหลังจะกินน้ำมันหมูมันหอมค่ะ ก็เป็นน้ำมันดีเนาะ ตอนแรกพวกเรากลัวกันจริงๆแล้วดีกว่าน้ำมันพืช ซะด้วยซ้ำเพราะไม่มีไขมันทรานนะคะ แต่ก็ใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะเกิน แต่ก็ยังมีเรื่องไขมันอยู่ดี แต่ก็ใส่บ้าง เมื่อก่อนกุ้ง จะช่วงที่ทานคีโตกุ้งก็จะกินคีโตแบบเข้มๆเนาะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกใช้นู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้มแต่ว่าก็พยายามลดแป้งลดน้ำตาล ก็ยังดูแล สุขภาพตัวเองอยู่ เพราะว่า อยากแก่ไปอย่างมีคุณภาพเนาะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นโรคนู่นนี่นั่น ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต ไม่เป็นภาระลูกหลาน เมนูเช้านี้วันนี้ดีหน่อยไม่มีงานเช้าที่ต้องออกนอกบ้าน ถ้าไม่ได้ออกนอกบ้านกุ้งก็จะทำอาหารทานเองนะคะ ใส่ ซอสหอยค่ะ แล้วก็ น้ำตาลหล่อฮ่องกล้วย แค่นี้ค่ะกุ้งไม่ค่อยชอบหวานมาก แต่ก็เอาหวานไปตัดเค็มหน่อย ใส่แม็กกี้นิดนึง บางทีเมนูสุขภาพเนี่ย เด็กๆเขาก็ไม่กินกับเรานะ เพราะเขายังเด็กอยู่เนาะเขายังไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ ไม่เหมือนเรา ไม่เหมือนเราที่ ต้อง เอาอะไรเข้าปากต้องเริ่มคิดเยอะ จะกิน ไปเรื่อยแบบวัยรุ่นไม่ได้ละ ก็ใส่หน่อไม้ลงไปหน่อย เพราะว่าพอดีในตู้เย็นผักบรอกโคลีหมดแล้วใส่หน่อไม้ก็ได้ นี่ค่ะ ก็ได้เส้นแก้วผัดแทนวุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นก็ยังมีแป้งมีอะไรก็เส้นแก้ว ก็จะโลคาร์บหน่อย ถ้าชอบกินไข่เนี่ยบางทีกุ้งก็ตอกไข่ลงไปด้วยเลยนะคะ ก็เป็นแบบผัดรวมๆรวมๆไปเลย เป็นสูตรแบบ สูตรตามใจฉันนะคะ ไม่ได้มี กฎอะไรกุ้งชอบอะไรบางทีกุ้งก็ใส่ไปเลย ก็ผัดให้ เครื่องปรุงเข้าเส้นเนาะ นี่แหละเมนูง่ายๆวันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพที่มาฝากเพื่อนๆเนาะเผื่อใครคิดไม่ออกและเห็นกุ้งทำ ก็อาจจะ เอาไปเป็นไอเดียทำบ้างซื้อเส้นแก้วมาไว้ ก็จะแล้วก็กินเป็นอาหารจานเดียวค่ะเพราะว่า อยู่กันแค่3คนเนาะบางทีลูกก็ไม่ได้ทานด้วยเพราะเขาก็ไปทำงาน ก็จะออกแซ่บซีด เดี๋ยวตักใส่จานแล้วเดี๋ยวให้ดูหน้าตานะคะ ส่วนผสมก็แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ถ้าชอบใบมะกรูดก็ไปเด็ดใบมะกรูดมาใส่นะคะ ตอนแรกว่าจะใส่กะเพราเปลี่ยนใจแล้วไม่ใส่ละ ใส่แค่หน่อไม้พอ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้ อันนี้ก็จะกินได้สองคาบนะคะ กินเที่ยงกับเย็น นี่ค่ะ เมนูสุขภาพวันนี้ ผัดเส้นแก้ว ใส่หน่อไม้ ใส่หมูสับ ใส่ไก่ค่ะ เพื่อนๆสายรักสุขภาพก็ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ อร่อยเฉยเลย